ข่าวลูกทุ่งสนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเลมอนฮีโร่ขจัดราบคาบหมดคราบมัน
ข่าวลูกทุ่งในช่วงนี้นะครับมาพบกับหนุ่มนักล่าฝันคนหนึ่งที่วันนี้ก็กลายเป็นดาวเด่นนะครับของบ้าน เอ เอฟ นะครับแล้วก็รวมทั้งในเรื่องของการทำเพลงของเขาที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงๆครับวันนี้ต้องเชื้อเชิญมาคุยกันสำหรับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของน้องไทด์ วัชรินทร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่ วันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ
นะตอนนั้นก็คือกลับมาตอนนั้นมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของชีวิต
ชีวิต
นะฮะ
เพลงช้าเศร้าๆซึ้งๆครับผม
เพลงช้านะเออฝันที่เป็นจริงแล้ววันนี้ฝันที่เป็นจริงๆขนาดไหนละ
<laughs> ก็ระดับหนึ่งแล้วครับผมแต่ก็ยังมีฝันไว้อีกหลายอย่าง
อืม อีกหลายอย่างอ๋อนะฮะเห็นเขาบอกว่าตอนนี้มีสโลแกนเป็นหนุ่มอีสานอินเตอร์
<laughs> มีสารอินเตอร์ครับผม
ทำไมเป็นยังไงอะคืออีสานหนุ่มเขาเขาพอเข้าใจนะแต่ว่าคำว่าอินเตอร์นี่คือ go inter เหรอ
มันอินเตอร์ในที่นี้ก็คือว่าเนื้อเพลง
อืม
อย่างเช่นโอเคโอเคชิคกี้ดาวโอเคโอเค
อ๋อ
บอเก บอเรบอมีพยักอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีคำอีสานแล้วก็คำที่มันเป็นภาษาอังกฤษปนๆกันไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม ในเพลงล่าสุดนี้ก็คือรับแซบ
ใช่ รับแซบ ใช่
ที่จริงมันคือรับทราบ
แล้วคือมันคือรับทราบมีสองความหมายครับผมใช่
อ๋อ ในสองความหมายนะฮะรับแซบ
รับแซบก็คือว่า รับแซบหนึ่งก็คืออ่ารับทราบนะว่าแบบเอ้ยผมโสดแล้วอะไรสามารถ มาจีบได้หรืออะไรผมจีบให้ก็ได้หรืออะไรอย่างนี้รับแล้วก็รับแซบอย่างนึงก็คือมารับความแซบความสนุกสนานอะไรอย่างนี้ใช่ครับ
มาจีบได้ อืม อ๋อ ทำไมพลิกแบบว่าแบบว่าเหมือนหน้ามือเป็นหลังมือเลยอะเหมือน
ตั้งแต่เพลงตั้งแต่เพลงแบบเสมอจุงเบย
เออนั่นสิมาปุ๊บแล้วเสร็จแล้วมาซึ่งซึ่งฝันที่เป็นจริงป่าวะเออแล้วมามาสนุกอีกแล้ว
ซึ้งๆแล้วก็ เขาบอกว่าชีวิตคนเรามันมีหลายมุมอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็มีทั้งมุมสนุกมุมดราม่ามุมอะไรอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเลยเป็นรสชาติของชีวิตแฟนคลับก็แฟนเพลงก็ปรับตัวกันเอา
อ๋อ เราจะเราว่าว่าวันนี้จะออกมาเป็นแนวไหนวันนี้ตื่นมาไทยจะเป็นแบบไหนแล้วตัวตนของไทด์
<laughs>
วัชรินทร์คือแบบไหนอะ
จริงเป็นเป็นแบบเพลงเร็วครับผมสนุกสนานใช่ครับแต่ว่าเพลงเพลงชีวิตผมก็จะมีอีกมุมหนึ่งที่เป็นดราม่าดราม่าหน่อยตั้งแต่ก่อนที่จะเข้าวงการมาอะไรเงี้ยใช่
อ๋อ อืมด้วยความแบบว่ายากลำบากเลยว่าความฝันที่บอกว่ามันอาจจะแบบว่าไม่ได้อย่างใจทุกทุกอย่าง
ใช่ใช่ ใช่ครับผม
แบบนี้ใช่ไหมนะฮะพูดถึงเรื่องของมิวสิกวิดีโอเพลงนี้นิดนึงเห็นเขาบอกว่าขนสมัครพรรคพวกมาเล่นกันแบบว่า หมดยัง
โอ้โหเอามาเล่นเยอะมากครับน้องๆที่มหาลัยที่เป็นเอ็กซ์ต้าที่มาที่มาเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็น้องๆจากรุ่นน้องที่มหาลัยอะไรเงี้ยก็เฮ้ยช่วยพี่หน่อยอะไรเงี้ยช่วยมาเป็นเอ็กซ์ต้ามาเป็น
เออ อ่ะ ฮะ เออ
นักแสดงให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบคนเยอะๆจะได้แบบสนุกสนานอะไรอย่างงี้
อืม เกณฑ์มาตอนที่ไปชวนเข้ามาเขาว่าไงบ้าง
เกณฑ์มา เขาบอกเฮ้ยจริงเหรอพี่โอเคโอเคแล้วพี่ให้ตังค์นั่นนะ <laughs> มามาเลย
แล้ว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 เอามีตังค์ให้น้องๆด้วยเออ
ได้ครับเป็นค่าขนมอะไรอย่างงี้ครับเล็กๆน้อย
อะไรอย่างนี้นะฮะทำไมถึงแบบว่าขนมาเยอะขนาดนี้มันต้องการความสนุกหรือยังไงหรือว่า
เพราะว่าบรรยากาศที่เราไปถ่ายมันอยู่ในผับอะไรเงี้ยครับใช่เพราะตอนนั้นเป็นเรื่องราวก็จะเป็นผู้ชายคนหนึ่งคือก็คือผมนี่แหละเข้าไปเที่ยวที่ผับอะไรเงี้ยครับก็
อืมอืม อ่า เออ
อยากให้มันคนเยอะๆเพราะว่าบรรยากาศในผับคนมันก็เยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ยอยากเพิ่มความสนุกสนานให้มันบิ้วให้เพลงมันสนุกยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยครับใช่
เออเออ อ่าถ้าเกิดว่ามีเรากับแดนเซอร์มันอาจจะแบบดูโล่งๆโล่งๆ
ใช่ใช่ใช่
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าเขาบอกว่าแดนเซอร์ที่มาเต้นประกบนี่รู้สึกโอ้โหนะ
โอ้ยสุดยอดเลย
แบบว่า อันนี้คัดเองป่ะถามหน่อย
<laughs> อันนี้อันอันนี้ก็เป็นพี่ๆแดนเซอร์ที่เขามีเป็นเป็นทีมของเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เขาก็มาช่วยมาเต้นให้อะไรเงี้ยช่วยคิดท่าคิดท่าอะไรเงี้ย
อ๋อ อืม เออแต่ว่าเราก็กรุบกริบพอสมควร
โอ้โหสุดยอดแดนเซอร์แต่ละคนบอกเลยครับว่าต้องไปดูใน เอ็ม วี นะครับ
เออ <laughs> นะเพราะมันกูดูมันดูกระริมกระเหรี่ยมากๆกับเพลงเพลงนี้
ใช่ครับ ก็เพราะว่า character โดยโดยโดยรวมมันก็จะเป็นคนเจ้าชู้เจ้าชู้ขี้หลีขี้หลีอารมณ์แบบมีหัวงูนิดๆอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ่า อ่าใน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 โจทย์ของเพลง
ใช่ครับ
ที่เราต้องตีบทเหล่านี้ให้แตกด้วยนะฮะในเรื่องราวของการออกแบบการเต้นหรือว่าอ่า
ใช่ใช่
character ต่างๆเหล่านี้ไทยมีส่วนร่วมยังไงบ้าง
จริงๆ character ของผมมันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นคนตลกตลกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยสนุกสนานเฮฮาแต่ว่าก็จะมีท่าเต้นที่พี่ๆเขาที่พี่แดนเซอร์เขาช่วยคิดให้อยากเป็นแบบเฮ้ยท่าจำท่าโอ้ดับแซบแซบอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อ่า ปั๊บ เออ เอออะไรอย่างเงี้ยเออนะครับพอมาเป็นแบบแนวคล้ายๆกับอ่าปอนะคือปอเขาก็แบบว่าออกเป็นแนวแดนซ์สนุกสนุกเหมือนกันอย่างเงี้ยหลายคนคิดว่าเฮ้ยแข่งกันหรือเปล่าหรือว่ามาทับลายกันไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามาจาก
แต่ อ๋อ
เอ เอฟ เหมือนกัน
จริงๆถ้าดูดีๆของปอเนี่ยจะเป็นแบบลูกทุ่งแบบป๊อปป๊อปหน่อยอาจจะเป็นออกไปทางแนวแบบอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ของผมก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม อ่า
คือของปอเนี่ยเขาจะเป็นลูกทุ่งป๊อปที่จะเป็นเขาเรียกว่าไม่ลูกทุ่งจ๋าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับของผมก็จะเป็นลูกทุ่งที่จะออกมีกลิ่นอายของอีสานอีสานนิดๆอะไรอย่างเงี้ยครับโดยเฉพาะเพลงรับแซบเนี่ยก็จะมีท่อนที่
อ่า อืม
โอ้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 อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นท่อนอีสานอีสานไว้เหมือนเขาเรียกท่อนโออะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อ อืมอืมแล้วทำไมไม่ออกเพลงแบบว่าแนวลูกทุ่งอีสานไปเลยอ่ะ
อยากได้อยู่พี่เพลงหน้าเนี่ยต้อง
อยากได้ใช่ไหม เพราะว่า เอ เอฟ เนี่ยยังไม่มีตลาดร่องนี้นะ
ใช่ครับ
ร่องลูกทุ่งแบบผู้ชายเป็นลูกทุ่งอีสาน
ใช่ครับ
ซึ่งน่าสนใจ
จริงๆแล้วอยากออกอีสานเหมือนกันครับแต่ว่าพี่เขาบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวค่อยๆไต่ไปแล้วกันนะเป็น step แรกเป็น step ถ้าเกิดเหมือนอยู่ดีร้องเพลงช้าแล้วปุ๊บปั๊บมาปนเป็นเพลงหมอลำอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะ
อืม
คนก็อาจจะยังไม่ชินเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยๆซึมๆไปอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ชินเท่าไหร่ แต่เราก็ร้องได้นะ
ลองได้ลองได้
ร้องได้เลยเป็นความถนัด
<laughs> พอได้บ้างครับผมเพราะว่าแม่กับปู่ก็เป็นหมอลำอะไรอย่างเงี้ยื
พอได้บ้าง อ มนะครับผมมาพูดถึงงานละครกันบ้างเพราะว่าหลายๆคนที่มา
อืม ครับ
เอ เอฟ นะเขาก็ไปเล่นละครหนิมเหนิมอะไรอย่างงี้
ใช่ปอเปอร์อะไร
เออเป็นยังไงบ้างสำหรับเรื่องของ การทำงานในสายละคร
ก็เป็นความสนุกแล้วก็ท้าทายอีกแบบหนึ่งครับผมเพราะว่าร้องเพลงก็เราก็ได้
อืม
entertain ใช่ไหมครับแต่ว่าละครเนี่ยเราก็มันก็เป็นอีกอย่างนึงที่เราชอบเพราะว่าจริงๆแล้วเรียกได้ว่าคนที่มาประกวดเวที
อืม
เอ เอฟ เนี่ยจริงๆก็คงไม่อยากฝันแค่เป็นนักร้องอะไรเงี้ยเพราะว่ากับอ่าอีกอีกเขาเรียกว่าอีกศาสตร์หนึ่งที่เป็นนักแสดงก็
อ๋อ อืม
มันก็มีความสุขคนละแบบอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ท้าทายดีนะครับ
อืม นะ
ได้ครับ
นะฮะ
ก็ เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะถ่ายเรื่องพลนิกรกิมหงวนครับผมซีซั่นสอง
อ่า ซีซั่นสองหลังจากที่ซีซั่นแรกนี่ก็ประสบความสำเร็จกันไปเลยทีเดียว
ใช่มกรานี้ ครับ
นะฮะนะในในซีซั่นสองนี่จะมีความเข้มข้นหรือว่าอะไรที่มันเป็นสีสันใหม่ๆไหม
จริงๆก็จะเพิ่มมีตอนใหม่ๆที่สนุกขึ้นอะไรเงี้ยครับใช่แล้วครับแล้วก็สีสันของนักแสดงก็ก็น่าจะเข้มข้นขึ้นอะไร
อืม นะแต่มันเป็นละครเหมือนย้อนยุคเล็กๆ
ย้อนยุคย้อนยุค
เออการตีโจทย์สำหรับคนในสมัยนั้นเนี่ยโปรดิวเซอร์หรือว่าผู้กำกับเนี่ยเขามีการแบบ brief เราอย่างไงบ้าง
ก็จริงๆเขาจะอธิบายให้เราฟังครับพอเราได้บทได้โจทย์มาแล้วเนี่ยเราก็อ่านอ่านอ่านเราไม่เข้าใจตรงไหนก็ อ่าไปถามพี่เขาแต่ตอนแรกเขาพี่เขาจะบีฟก่อนว่าเอ้ยมันเป็นอย่างนี้นะฉากจะเป็นอย่างนี้อารมณ์จะเป็นอย่างนี้
อืม
ต้องคุยกันอะไรอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผมนะครับวางอนาคตตัวเองนอกเหนือจากบทบาทของนักร้องเอ่ยนักแสดงเอ่ยอยากทำอะไรอีกในเส้นทางสายบันเทิงนี้
ใช่ สายบันเทิงใช่ไหมครับ
อืม
อยากเป็นพิธีกร
จริงเหรอ เอ้ยจริงๆเก้าอี้ตัวนี้ยังว่างอยู่นะฮะว่าพิธีพิธีกรคู่ของผมตอนนี้ยังไม่คลอดเลยฮะ
<laughs> ไอ้ โอ้ยจริงเหรอครับ อ้า
นะฮะตอนนี้ก็ประมาณสิบห้าเดือนละ
ว สิบห้า
สิบห้าเดือนละนะฮะก็กะว่าหมอบอกประมาณยี่สิบสี่เดือนคลอด
โอ้โห ไม่ใช่เก้าเดือน
ยี่สิบสี่เดือนคลอดเออทำไมอยากเป็นพิธีกร
ยี่สิบสี่เดือนคลอด จริงๆตอนแรกตอนแรกบอกตามตรงเลยนะครับว่ามันจริงๆมันก็ไม่ใช่ไม่ใช่ทางเท่าไหร่
อืม
ผมก็มีโอกาสได้ทำพิธีกรของทรูหลายครั้งอะไรเงี้ยมันก็ซึมซับมาก็ได้ทำบ่อยๆทำบ่อยๆรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันท้าทายแล้วมันก็สนุกดีเรามีอะไรเราที่เราได้ได้พูดได้สื่อสารกับคนดูอะไรเงี้ย
อืม อืม
เรามีอะไรสมมุติว่าเราอยากบอกอะไรอะไรเงี้ยเราสามารถพูดได้อะไรเงี้ยสิ่งที่มันเป็นสาระสาระอะไรเงี้ย
อืม
ไม่ส่วนมากก็ไม่มีสาระ เล่น <laughs> ไปเรื่อย
ก็ออกไปแนวสนุกแต่บางทีแล้วมันก็จริงๆแล้วพิธีกรจะสนุกหรือไม่สนุกนะมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของของวิธีการนำเสนอมันเกี่ยวกับว่าเราอยากจะนำเสนออะไรต่างหาก
สนุก ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมบางทีเราเออไปรู้เรื่องนี้มาอ่านเรื่องนี้มาเจอเรื่องนี้มาแล้วก็เอามาเล่ามาพูด
ครับ ใช่ครับสนุกเวลาเราได้พูดได้สมมุติว่ายิ่งยิ่งได้พูดกับพิธีกรคู่กันอะไรเงี้ยมันก็มีความสนุกมากขึ้นขึ้นแล้วมันจะมีอะไรแชร์นู่นแชร์นี่กันพูดคุยกันสนุกสนาน
ใช่ไหม อืม สนุกกันไปเลยนะครับแต่พ่อแม่ครอบครัวเป็นยังไงบ้างแต่นี้เขาเรียกว่ามันไกลเกินฝันอย่างที่ไทยเคยมาบอกว่าฝันมันเกินความเป็นจริง
ใช่ครับ
จากเวที เอ เอฟ จนถึงวันนี้
ที่บ้านก็สบายขึ้นครับผมตั้งแต่ตั้งแต่มีเพลงมีอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เข้ามาอยู่ใน
อืม
เอ เอฟ เขาก็โอ้โหค่ายก็ดูแลเป็นอย่างดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีเงินส่งเสียน้องเรียนส่งเสียให้ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลี้ยงตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ แต่ว่าคนที่มาประกวด เอ เอฟ ก็ไม่ได้แบบว่าประสบความสำเร็จมายืนบนถนนเส้นนี้นะครับอาจจะแบบประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ประกวดทั้งหมด นะแต่ว่าไทยเป็นหนึ่งในนั้นเป็นคนที่โชคดีมาก
โชคดีมากๆครับผมเรียกได้ว่าได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ที่ดีมากๆที่ที่เขายังยังเห็นยังเห็นเขาเรียกว่าความสามารถของเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็จะพยายามพัฒนาฝีมือตัวเองต่อไปอะไรเงี้ยฝึกฝนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
ๆอืม อืม ครับผม
ให้ดีขึ้น
นะพูดถึงเรื่องของการจะมาประกวดนะครับตอนนี้เวทีการประกวดที่เป็นแบบเหมือนแบบเนี้ยนะครับมันมีเยอะมากมายเลยหลากหลายหลายเวทีทั้งลูกลูกทุ่งก็ดีทั้งแบบว่า
ครับ เยอะเยอะครับเยอะ สตริงเลยก็มีใช่
สตรงสตริงอะไรเงี้ยเยอะแยะเลยทีเดียว คนที่อยากจะมาประกวดเนี่ยแน่นอนที่สุดเลย ความมุ่งมั่นความฝันมันจะมี แต่สำหรับไทยเองเนี่ยนะครับการที่เข้ามาเนี่ยการเตรียมตัวเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆต้องบอกไปถึงคุณผู้ชมที่เกิดแบบว่าอาจจะแบบมีลูกๆหลานๆอยู่หรือแบบว่าดูอยู่เอง
ใช่ โอ้สำคัญมากครับ
และอยากจะมาประกวดเนี่ยสิ่งที่ต้องเตรียมให้ได้เยอะที่สุดกับการประกวดแบบรายการแบบนี้รายการใหญ่ๆที่มีคนมาสมัครเป็นหมื่นๆคนแล้วเขาต้องคัดมาให้เหลือแบบแค่สิบคนอะไรอย่างเงี้ยมันคืออะไรอ่ะเออมันต้องเตรียมอะไรบ้าง
เอ่ออย่างแรกเลยเตรียมความพร้อมของร่างกายครับ
อืม
ร่างกายนี่เป็นส่วนสำคัญเราจะป่วยเราจะเราจะอะไรไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเราต้องต้องฟิตร่างกายให้ให้มันแข็งแรงอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ฝึกเรื่องของการร้องถ้า
อืม
จริงๆน้องๆหลายคนอาจจะไม่มีเงินไปเรียนสมมุติว่าเด็กบ้านนอกอะไรอย่างเงี้ยอย่างผมอ่ะไม่เคยไม่เคยไปเรียนร้องเพลงเลยอะไรเงี้ยก็ต้องอาศัยทางลัดโดยการที่ดูใน
เออเออนั่นน่ะสิ ฮะ
YouTube ในคอมอะไรเงี้ยก็จะเป็นทางใช่เป็นทางลัดอีกทางหนึ่งอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ ก็ดูจากศิลปินดูจากอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ดูวิธีการร้องเขาเพราะว่าในบ้าน เอ เอฟ เขาก็จะมีคลิปต่างๆที่เขาสอนร้องเพลงอยู่อะไรเงี้ยแฟนคลับก็เอามาลงอะไรเงี้ยครับใช่
เออ เออเอออ๋อ อ๋อดูจากตรงนั้น
ใช่ดูจากตรงนั้นก็ได้ใช่ครับเป็นทางลัดอีกอย่าง
อ๋อ แล้วพอพอเราได้ได้ฝึกได้อะไรแล้วยังไงต่อไป
เราก็เขาเรียกว่า พอสู่สนามแล้วใช่ไหมครับ
อืม
เราก็ต้องมีสมาธิมีเขาเรียกว่าการร้องเพลงเนี่ยสำคัญเลยนะครับไม่ไม่ใช่เสียงร้องที่มันอาจอาจจะเกี่ยวกับเสียงร้องด้วยส่วนหนึ่งแต่ว่าอารมณ์แล้วก็ฟีลลิ่งอะไรอย่างเงี้ยดีต้องสำคัญมากๆ
อืม เออ
ใช่ครับ
จากเด็กบ้านนอกเข้ามานะครับมันอาจจะว่าต้นทุนของตัวเองเนี่ยน้อยกว่าคนอื่น
โอ้น้อยน้อยมาก
น้อยกว่าคนอื่นคิดว่าตัวเองด้อยหรือว่าแบบว่ากว่าคนอื่นมาเวลาไปอยู่ในบ้านรวมๆกับเพื่อนๆสิบคนยี่สิบคน
เคยคิดครับเคยคิดว่าว่าตัวเองด้อยแต่ว่า คุณครูหรือว่า ครูรักหรือว่าครูที่เขาสอนสอนในบ้านอะไรเงี้ยเขาก็จะช่วย เหมือนช่วยให้เราคิดบวกขึ้นอะไรเงี้ยครับว่าจริงๆแล้วการที่มาอยู่ในเนี้ยมันก็เหมือนทุกคนเป็นศูนย์หมดอะไรเงี้ยอย่าไปคิดว่า
อ๋อคือปรับมาเป็นศูนย์หมด
ใช่ครับอย่าไปคิดว่าใครคนนี้คนนี้รวยคนนี้เก่งคนนี้หน้าตาดีอะไรอย่างงี้ทุกคนจะต้องเป็นศูนย์หมดแล้วก็ต้องเรียนไปพร้อมๆพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่เพราะว่าฉะนั้นแล้วในบ้านเนี่ยจะไม่มีความเขาที่เรียกว่า
อืม
คนนั้นเก่งคนนั้นเด่นคนนั้นทุกคนจะช่วยกันหมด
อืม
ใช่ครับ
เวลาอยู่แล้วไม่ได้อยู่ไม่ไม่ได้แบบว่าไปหาข้างนอกนะ พี่ท็อปก็ไม่เคยไปวาไรตี้อะไรแบบนี้เนี่ยมันความอึดอัดมาถามจริงๆคือหนึ่งสังคมเราก็ไม่รู้ว่าคนจับตามองเราดูในกล้องเรานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
แรกๆพี่มันจะมันจะมีมันจะมีเขาเรียกว่า
เออ อืม
การตึงๆกล้องแบบว่าต้อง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 รักษาฟอร์มอะไรเงี้ย
เออมันมีกล้องตลอดเวลาเลยเอออะไรเงี้ย
ซึ่งเราจะรู้สึกว่าตอนแรกเราจะรักษาฟอร์มมากๆกลัวหลุดนู่นนี่นั่นคำคงคำพูดอะไรเงี้ย
เออ เออ
คือ เป๊ะมากหลังอาทิตย์ที่สองอาทิตย์ที่สามไปโอ้โหเริ่มปล่อยแล้วเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยจริงๆแล้วคนที่เขาดูเนี่ยเขาชื่นชอบเพราะ
อืม
เพราะตัวเราเพราะความเป็นตัวของตัวเรา
เห็นก็บอกว่า ช่วงที่ไทยอยู่เนี่ยเป็นตัวสร้างสีสันและความฮาที่สุดในรุ่นเลย ในบ้านเนี่ยมีไทยเนี่ยคือฮาสุดแล้ว
ใช่มันก็
ในรุ่น
ใช่ครับมันก็จะมีพวกคลาส acting ที่อ่าที่คุณครูเขาจะให้แบบเฮ้ยลองลองเป็นพิธีกรดูลองก็จะมีสีสีสันกับเพื่อนๆเลยไงก็ขำกันอยู่ในบ้าน
อ่า ขำกันนะก็นี่คือความโดดเด่นของเรานะได้ความโก๊ะความเปิ่นความก็บอกบ้าได้ไหม
บ้าเลย
บ้าเลยที่สุด
ที่สุดเลย
นะฮะจนถึงทำทำให้ตัวเองโดดเด่น
ครับ
ในบ้านสุดท้ายที่สุดเลยก็คือเป็นตัวของตัวเรานั่นแหละ
ใช่เป็นตัวของตัวเราดีที่สุดใช่
อืมนะครับถ้าแฟนๆอยากจะดาวน์โหลดเพลงโดยเฉพาะซิงเกิลใหม่ล่าสุดรับแซบ
อื
นะครับเนี่ยต้องทำอะไรยังไงบ้าง
ม โทรไปเลยครับผมง่ายมากๆเลยนะครับสอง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 กดโทรออกนะครับผมแล้วก็บอกชื่อเพลงรับแซบไปเลยนะครับ
อ๋อจะมีเจ้าหน้าที่เขาแบบว่าช่วยอำนวยความสะดวกให้
ใช่ครับผม
นะฮะ
สวัสดีค่ะอยากได้เสียงรอสายค่ะอ่ารับแซบนะคะเขาจัดให้เลย
เขาจัดให้เลย
ใช่
เสร็จแล้วเราก็รอ
รอ
นะฮะระบบเขาจะจัดการให้หมดเลยแค่
ใช่ครับผม
สอง สอง สองแล้วก็โทรออกแค่นั้นเอง
โทรออกบอกชื่อเพลงได้เลย
นี่นะฮะรับทราบนะครับอ่ะให้ฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดนิดนึงก่อนที่แบบว่าจะมีอัลบั้มเต็มๆ
ครับ ครับ
ตามต่อมาหรือว่าจะเป็นแนวเพลงอื่นๆอีกอันนี้เราไม่รู้นะเพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้สำหรับไทด์
ครับ ครับผม
วัชรินทร์คนนี้เสมอๆเชิญครับ
ครับ ก็ยังไงก็ขอฝากเพลงรับแซบไว้ด้วยนะครับตอนนี้ก็มีออนใน YouTube แล้วนะครับผมสามารถเข้าไปเพิ่มยอดวิวก็ได้นะครับผม <laughs> แล้วก็นะครับผมเพลงนี้ก็ไทยแล้วก็ทีมงานทุกๆคนเนี่ยก็ตั้งใจทำงานเป็นอย่างยิ่งแล้วก็อยากให้เพลงนี้เป็นที่ถูกอกถูกใจนะครับผมกับพ่อแม่พี่น้องที่ที่รอติดตามอยู่ยังไงก็ขอฝากเพลงนี้ไว้ด้วยนะครับอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับขอบคุณครับผม
นี่นะครับและนอกเหนือจากนั้นนะครับเขายังมีส่วนร่วมนะครับในการทำงานในซิงเกิลล่าสุดของเขาเนี่ยทุกอย่างนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกแบบนู่นนี่นั่นแบบทุกสิ่งอย่างเลยนะเรียกว่าเนี่ยครับทำงานด้วยใจแล้วก็เขาเรียกว่าเอาหัวใจมาเพื่อที่จะทำงานมอบความสุขให้กับแฟนๆโดยเฉพาะนะครับวันนี้รายการข่าวลูกทุ่งในช่วงสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณน้องไทด์ วัชรินทร์ เอ เอฟ มากๆครับขอบคุณครับไทด์คร
ขอบคุณครับผมขอบัคุณครับขอบคุณครับ
บ วันนี้หมดเวลากับรายการข่าวลูกทุ่งแล้วนะครับเจอกันเช่นเคยครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกานะครับวันนี้ล่ำลากันแล้วสวัสดีครับ